มาติดตามนะคะเรื่องของการช่วยดูแลแก้ไขค่ะปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลงพื้นที่หารือแล้วก็แลกเปลี่ยนรับฟังความเห็นนะคะฝ่ายความมั่นคงฝ่ายปกครองประชาสังคมภาคเอกชนเพื่อที่จะจัดทำยุทธศาสตร์แก้ปัญหาชายแดนใต้ค่ะ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะพร้อมกับคณะนะคะได้ใช้เวลาสองวันในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะได้มีการประชุมหารือรับฟังความคิดเห็นจากเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะซึ่งมีทั้งหมดก็คือเป็นนายอำเภอจาก สามสิบเจ็ด อำเภอเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารองค์กรประชาสังคมและภาคเอกชนค่ะโดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้กล่าวกับผู้เข้าร่วมประชุมนะคะว่าการลงไปในพื้นที่ครั้งนี้ตั้งใจมารับฟังทั้งเรื่องของปัญหาและเงื่อนไขข้อจำกัดต่างๆรวมทั้งข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้จากผู้ปฏิบัติงานจริงในพื้นที่นะคะเพื่อที่จะนำข้อมูลมาใช้ประโยชน์สำหรับการปรับยุทธศาสตร์การพัฒนาและแก้ไขปัญหาค่ะซึ่งจำเป็นต้องคิดให้ครบถ้วนทั้งระบบนะคะในทุกๆมิติเพื่อสร้างสันติสุขสร้างโอกาสและก็ยกระดับคุณภาพชีวิตสร้างสังคมที่ปลอดภัยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยวงประชุมทุกกลุ่มนะคะได้มีการแลกเปลี่ยนมุมมองต่อปัญหาสถานการณ์สาเหตุและก็อุปสรรคต่างๆรวมถึงประสบการณ์จากการปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะซึ่งนอกจากนี้ก็มีการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะต่อการแก้ไขปัญหาพร้อมกับเสนอสิ่งที่อยากให้รัฐบาลช่วยผลักดันนะคะเพื่อที่จะสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ทุกระดับชั้นต่อไป นอกจากนี้นายภูมิธรรมก็ได้เปิดเผยด้วยนะคะว่าก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปมาเลเซียตนจะสรุปประเด็นเพื่อให้นายกรัฐมนตรีได้ทราบและก็นำไปเปิดร่องนำทางก่อนที่ตนจะเดินทางไปนะคะเพราะคิดว่าการเดินทางไปในครั้งนี้ของนายกรัฐมนตรีจะได้มีโอกาสพูดคุยในหลายๆส่วนไม่ว่าจะเป็นนายอันวาอิบราฮิมนะคะนายกรัฐมนตรีมาเลเซียท่านผู้นำมาเลเซียสันติบาลมาเลเซียและรัฐต่างๆที่อยู่ติดกับไทยทั้งหมดค่ะอย่างไรก็ตามยอมรับว่าแม้การแก้ไขปัญหาจะยากแต่ตนเห็นทางและมีความหวังนะคะและก็เชื่อมั่นในการแก้ไขปัญหาซึ่งต้องร่วมมือกันในทุกๆภาคส่วนค่ะ
ครับ